เนื่องมาจากสมณโองการของสันตะปาปาที่ออกมา และเราก็เห็นทางสภาสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ตอบรับ แล้วก็ออกมาเป็นสารอภิบาล สังฆมณฑลนครราชสีมาก็เหมือนกันพระคุณเจ้าชูศักดิ์นะครับก็ตอบรับในสิ่งที่ออกมาจากพระศาสนาจักรสากลออกมาจากสภาสังฆราชแล้วก็ลงมาสู่สังฆมณฑลของพวกเราก็เลยออกมาเป็นประกาศปีศักดิ์สิทธิ์ของสังฆมณฑลนครราชสีมา ปีศักดิ์สิทธิ์ในสังฆมณฑลนครราชสีมาเนาะ เราก็เนื่องมาจากสมณโองการของสันตะปาปาที่ออกมา และเราก็เห็นทางสภาสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ตอบรับ แล้วก็ออกมาเป็นสารอภิบาล สังฆมณฑลนครราชสีมาก็เหมือนกันพระคุณเจ้าชูศักดิ์นะครับก็ตอบรับในสิ่งที่ออกมาจากพระศาสนาจักรสากลออกมาจากสภาสังฆราชแล้วก็ลงมาสู่สังฆมณฑลของพวกเราก็เลยออกมาเป็นประกาศปีศักดิ์สิทธิ์ของสังฆมณฑลนครราชสีมาก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆมีแต่งตั้ง บรรดาพระสงฆ์สัตบุรุษนะครับที่จะ ดำเนินการเป็นคณะกรรมการในการขับเคลื่อนดำเนินงานในปีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ออกสารอภิบาลออกมาในปีศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้พี่น้องสัตบุรุษคริสตชนในสังฆมณฑลราชสีมาได้ดำเนินการในปีศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ปีศักดิ์สิทธิ์ในวันเปิดเนาะก็จะมี คู่มือ ปีศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมที่ออกมาเพราะฉะนั้นเราก็มาร่วมกันอ่านศึกษารายละเอียดนะเพื่อที่จะเตรียมงานเตรียมพิธีเปิดนะให้สอดคล้องกับสิ่งที่พระศาสนาจักรดำเนินการในวันนั้นนะครับนะทางพิธีกรรมบอกว่าให้ใช้มิสซานะในรูปแบบของ Stational Mass นั่นก็คือมีพระสังฆราชมีพระสงฆ์นักบวชมีพี่น้องสัตบุรุษมาร่วมชุมนุมกันแล้วก็มีการแห่นะครับเพราะฉะนั้นในปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะเห็นว่าสังฆมณฑลนครราชสีมาก็จะเริ่มจากการชุมนุมกันนะในสถานที่ที่คิดว่าเหมาะสมกับสภาพ พื้นที่ของเราเนาะนะครับเพื่อที่จะเริ่มพิธีด้วยการฟังสมณโองการนะของสมเด็จพระสันตะปาปาในปีศักดิ์สิทธิ์นะจากนั้นเราก็จะมีขบวนแห่นะกางเขนปีศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งกางเขนปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะทำขึ้นในปีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษเสร็จแล้วเราก็จะประดิษฐานไว้ในที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้สัตบุรุษได้มาเคารพได้มาไหว้หรือว่าได้มา นมัสการในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์ตลอดปีตอนนี้ถ้าเราเข้าไปในวัดเราก็จะเห็นกางเขนปีศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานไว้ที่อาสนวิหารในวันนั้นเราเริ่มจากพิธีแห่ที่นู้นเราก็จะแห่มาที่นี่นะครับมีกางเขนปีศักดิ์สิทธิ์นำมีพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชสัตบุรุษ ที่สำคัญส่วนหนึ่งใน ส่วนของคู่มือปีศักดิ์สิทธิ์นะครับของพิธีกรรมก็คือการแห่เข้าสู่อาสนวิหารนะครับในพิธีกรรมในวันนั้นนะหลังจากที่เรานมัสการกางเขนที่นี่แล้วเราก็เคลื่อนกางเขนเข้าสู่อาสนวิหารนะครับเราก็จะเข้าไปที่หน้าวัดหน้าวัดเราก็จะมีที่ล้างบาป ที่ล้างบาปเนี่ยสำคัญนะในปีศักดิ์สิทธิ์เพื่อเราจะได้ระลึกถึงความเชื่อของพวกเรานะครับเราประกาศยืนยันความเชื่อเราประกาศละทิ้งสิ่งที่ ตรงข้ามกับความเชื่อของเราเราก็จะมีการประกาศยืนยันความเชื่อของพวกเราพร้อมกับพระสังฆราชเป็นทางการจากนั้นเราก็เข้าสู่มิสซาปีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจำได้ว่าเรา ฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์พอดีก็จะเป็นมิสซาฉลองในปีศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เปิดแล้วก็ได้ดำเนินการในปีที่ในช่วงที่ผ่านมาครับ สังเกตว่าที่ประตูอาสนวิหารเนี่ยนะเราก็ปรับปรุงบูรณะขึ้นในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษปีความหวังนะเราก็จะเห็นคุณพ่อเขียน Spes non confundit นะซึ่งเป็นสมณโองการนะของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในปีศักดิ์สิทธิ์เราก็จะออกแบบนะรูปแบบของบานประตูเนี่ยนะให้เข้ากับประวัติศาสตร์แห่งความรอดโดยอิงจากพระคัมภีร์จากพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วก็สมณสารของสันตะปาปาในปีศักดิ์สิทธิ์นะเริ่มต้นจากโน่นละการนฤมิตสร้างจนถึงเรื่องราวของบุญญาราศีเรื่องของแม่พระ ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดในปีศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรานะครับก็จะมีเรื่องราวอยู่ในประตูศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าดู ไล่เรียงนะครับนะ ลำดับประตูก็จะมีหมายเลขกำกับไว้นะครับ ช่องที่หนึ่งที่สองที่สามไล่ขึ้นครับสี่ห้าหกแล้วก็ไล่ลงมา เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองช่องประตูซึ่งเป็นประตูเก่าแต่ว่าพ่อให้ช่างเขาไปทำนะเป็นเป็นเรซินเป็นเรซินนะครับลักษณะคล้ายคล้ายบรอนซ์เนาะนะครับเริ่มจากเมื่อเราพูดถึงประตูศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็จะพูดถึงประตูสวรรค์อันนี้เริ่มจากการเนรมิตสร้างนะครับในรูปเนี่ยก็เป็นปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดพระเป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ ถ้าพ่อใช้ภาพเนี่ยพ่อสอนคำสอนเรื่อง เราเป็นมนุษย์เป็นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้าได้เลยเราถูกสร้างมาเป็นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้าเนี่ยในความหมายเชิงศีลธรรมว่าเราเนี่ยนะต่างจากสิ่งสร้างอื่นๆนะเราเนี่ยมีมโนธรรม เรามี สติปัญญาเรามีเหตุผลมากกว่านั้นก็คือเรามีน้ำใจอิสระนะเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยเป็น image of God นะครับเป็นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้าเพราะว่านะครับเรามีสติปัญญาที่ใช้เหตุผลได้เรามีน้ำใจอิสระนะครับที่จะแยกแยะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาดีหรือเอาชั่ว แต่นะครับประเด็นที่สองเนี่ย เป็นมนุษย์นะที่ได้รับน้ำใจอิสระมีอิสระในการตัดสินใจก็จริงแต่ว่าเลือกเอาสิ่งที่จะแยกจากพระเป็นเจ้าเราก็จะเห็นประตูบานที่สองเนี่ยมนุษย์ตกในบาปเราก็จะเห็นสิ่งที่คุณพ่อร้อยเรียงแต่ว่าเมื่อมนุษย์ตกในบาปแล้วนะครับนะพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งมนุษย์นะ พระองค์ยังทรงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาของพระองค์พระองค์ส่งทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวดีนะครับเรื่องการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นนะภาพที่สามเนี่ยเป็นภาพการประกาศข่าวดีข่าวดีนี้ก็อยู่ในข่าวดีความรอดแห่งความหวังที่พระเป็นเจ้าทรงแจ้งมาทางทูตสวรรค์ของพระองค์แล้วแม่พระก็เซเยสนะตอบรับนะครับแผนการของพระเป็นเจ้าก็จะเริ่มดำเนินขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเมื่อ แม่พระตอบรับแผนการของพระเป็นเจ้าแล้วนะ พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่ ชาวยิวสิ่งที่อิสยาห์ นะครับทำนายแล้วก็รอคอยกันมาหวังกันมาและความหวังนี้ก็เป็นจริงอยู่ตรงนี้เมื่อพระเป็นเจ้าเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในพระเยซูเจ้าอาศัยพระเยซูเจ้าโดยพระเยซูเจ้านี่แหละนะครับ ต่อจากนั้นเมื่อพระองค์บังเกิดแล้วนะครับเมื่อเราจะทำประตูในปีศักดิ์สิทธิ์นะครับเราก็จะเห็นสิ่งที่จะเป็นความสำคัญของประตูศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระเยซูเจ้าเองนะเป็นประตูแห่งความรอดก่อนที่พระองค์จะเป็นประตูแห่งความรอดเราก็เกี่ยวเนื่องมาถึงว่าเมื่อพระองค์เกิดแล้วพระองค์ก็เสด็จไปทำหน้าที่ประกาศข่าวดีนะในสิ่งที่จะเป็นพระองค์ประกาศนะครับนะพระองค์ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเป็นเจ้าซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในสมณสารถ้าเราไปอ่านดูนะครับในสมณสารข้อที่หนึ่งเนี่ยนะก็จะบอกแล้วว่าพระองค์ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ได้แค่เทศสอนหรือว่าประกาศแต่พระองค์ยังปฏิบัติและเป็นแบบอย่างแก่เราด้วยเป็นนายชุมพาบาลที่ดีนะไปที่ไหนกระทำแต่ความดีนี่คือสิ่งที่เป็นชีวิตของพระเยซูเจ้าจริงและในพระวรสารตอนนี้แหละพระเยซูเจ้าเป็นนายชมพบาลที่ดีนี่แหละเราก็จะเห็นว่าพระองค์เป็นประตูด้วยประตูแห่งความรอดในบทพระวรสารนักบุญยอห์นในบทที่สิบข้อที่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะเห็นทุกๆประตูในปีศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแม้แต่ประตูศักดิ์สิทธิ์ของ ส่วนกลางของพระสันตะปาปาเราก็จะเห็นความสำคัญของพระเยซูเจ้าเป็นประตูแห่งความรอดนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า สิ่งที่ตามมาเมื่อพระองค์ประกาศข่าวดีพระองค์เทศสอนพระองค์ดำเนินชีวิตของพระองค์เป็นแบบอย่างแห่งความรอดและความหวังแล้วเราก็จะเห็นว่า พระองค์ได้พลีพระชนของพระองค์นะครับในสมรสารบอกว่าพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนและถูกฝังไว้ความหวังเกิดจากความรักและตั้งมั่นอยู่ในความรักที่หลั่งออกมาจากดวงพระทัยของพระเยซูเจ้าผู้ถูกแทงบนไม้กางเขนความหวังของเรามาจากความรักความรักเราอยู่ในพระทัยของพระเจ้าที่ยอมสิ้นพระชนเพื่อเรา แต่พระองค์สิ้นพระชนแล้วนะครับความหวังเราไม่ได้จบนะความหวังเราไม่ได้สิ้นสุดนะนะครับความเชื่อของเราไม่ได้ตายไปแล้วก็ถูกฝังไว้เท่านั้นนะพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพการประกาศพระวรสารการสิ้นพระชนและการกลับฟื้นคืนจากความตายเป็นสารแห่งความหวังที่สำเร็จจริงตามพระสัญญา นะครับเราจึงเห็นภาพที่คุณพ่อใส่ว่าพระเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพสารความหวังที่พูดไว้ที่พระเจ้าประกาศไว้ไม่ได้ตายนะแต่เป็นจริงนะพระเจ้าเอาชนะบาปและความตายนะครับพระองค์เสด็จกลับคืนชีพเมื่อพระองค์เสด็จกลับคืนชีพแล้วส่วนข้างล่างลงมาเป็นการเสด็จมาของพระจิตเจ้าความหมายของคุณพ่อที่จะให้ใส่ตรงนี้ก็คือ การประทับอยู่ของพระจิตเจ้าตลอดมาในชีวิตของพระศาสนาจักรที่กำลังจาริกเดินทาง พวกเราเนี่ยเป็นพระศาสนาจักรที่กำลังเดินทางโดยเฉพาะในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ แต่ว่าพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเราผ่านทางพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าทรงส่องสว่างแก่ผู้ที่มีความเชื่อทุกคนด้วยแสงสว่างแห่งความหวัง พวกเราก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในพระศาสนาจักรที่มีพระจิตเจ้าทำงานอยู่ท่ามกลางพวกเรา และพระจิตเจ้านี่แหละในปีความหวังนี่แหละจะได้ส่องสว่างพวกเรานะให้เราได้เดินทางในหนทางที่ถูกต้องในแสงสว่างของพระองค์นะครับ เมื่อเราพูดถึงพระจิตเจ้าแล้วนะครับ ความหวังของคริสตชนนะครับ ความหวังสูงสุดของพวกเรา ชีวิตนิรันดร ภาพนี้ก็จะเป็น The Last Judgment ซึ่งโดยปกติเราก็จะเห็นรูปเหมือนในโบสถ์ซิสตินใช่ไหมก็จะมีรูป <coughs> The Last Judgment แต่ด้วยความที่ว่าศิลปินเราก็ ด้วยด้วยความความรู้สึกเขาก็อยากได้รูปนี้ แล้วก็จะมีหนังสือที่กางออกเป็นชีวิตของพวกเราแต่ละคน พวกเราทุกคนที่ตายไปก็จะได้รับการพิพากษา แล้วก็จะได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร เป็นความหวังของเราเราหวังไหมหวังจะได้เข้าสวรรค์ไหมหวังหวังจะเห็นชื่อของเราอยู่ตรงนี้ไหมเราทุกคนต้องหวังใช่ไหมอ่าต้องหวังต้องมีรายชื่ออยู่ตรงนี้แต่เวลาประกาศออกมานะเออไอ้ไอ้นี่ก็จะเป็นชีวิตนิรันดรซึ่งเป็นความหวังของเรานะครับในสมณสารก็บอกนะข้าพเจ้าเชื่อในชีวิตนิรันดรความเชื่อของเรายืนยันเช่นนี้ความหวังของคริสตชนมีรากฐานในคำเหล่านี้เพราะความหวังคือคุณธรรมชีวิตนิรันดรคือความสุขของเรานะครับความหวังสูงสุดของเราคือสวรรค์คือชีวิตนิรันดรเมื่อเราได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดรแล้วแน่นอนอันนี้เด่นชัดนะครับเราเห็นรูปพ่อนิโคลัสมีคนถามพ่อว่าในบรรดารูปภาพทั้งสิบสองเนี่ยมีแต่รูปที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางส่วนของสมณสารแล้วพ่อนิโคลัสโผล่มาได้อย่างไรพ่อนิโคลัสเป็นตัวแทนที่สมณสารบอกว่า มรณสักขีบรรดามรณสักขีเป็นประจักษ์พยานที่น่าเชื่อถือที่สุดของความหวังนี้ แสดงว่าคนที่ดำเนินชีวิตนะ ด้วยความหวังเด่นชัดออกมาโดยเฉพาะแบบอย่างของผู้ที่เป็นมรณสักขีทั้งหมดเขา ได้รับตรงนั้นเขาสมหวังตรงนั้นเพราะฉะนั้นแบบอย่างของพ่อนี้ก็ก็จะเป็นแบบอย่างแก่เราว่าเราหวังแล้วความหวังไม่ทำให้เราผิดหวังเราได้รับแน่นอนอันนี้คือความเด่นชัดของมรณสักขีที่บอกว่าเป็นประจักษ์พยานที่น่าเชื่อถือ ไม่หลอกลวงนะ คือถ้าเราหวังถ้าเราเชื่อแล้วถ้าเราตายในความหวังในความเชื่อของเราแน่นอนเราได้เข้าสู่สวรรค์จากคุณพ่อนิโคลัสก็พิเศษนิดนึงเนื่องด้วยคุณพ่อนิโคลัสเป็นพ่อจังหวัดที่นี่ด้วยนะครับก็เลยใส่ตรงนี้ไว้สับปะรดก็จะได้เตือนใจเขาอย่างน้อยแล้วก็ มีคุณพ่อนิโคลัสซึ่งเคยอบรมซึ่งเคยอภิบาลซึ่งเคยดูแลพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับก็จะให้สับปะรดได้รู้ได้เห็นในภาพที่ออกมาก็อาจจะมีเรื่องราวของพ่อนิโคลัสถ้าเราไปที่บ้านหัน เราจะเห็นตรงนี้อยู่นะที่ละครั้งละครั้งละครั้งที่ คุณพ่อนิโคลัสย่ำ ระฆังแล้วก็เรียกให้สำรุษมาสวดนะครับสมัยคุณพ่อเป็นพ่อเจ้าวัดอยู่ที่นั่นนะเราก็มีระฆังตรงนี้อยู่นะเราก็จะไปเห็นตรงนั้นอย่าลืมไปย่ำระฆังแล้วก็สวดขอพ่อนิโคลัสนะอ่านะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็นภายนอกสุดท้ายอันนี้เป็นไฮไลท์นะอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับแม่พระแม่พระนะครับพระแม่มารีพระมารดาของพระเป็นเจ้าเป็นประจักษ์พยานสูงสุดแห่งความหวังเนี่ยในสมณสารข้อที่ยี่สิบสี่นะเราก็ไปเปิดดูได้เลยนะแม่พระเนี่ยนะครับดำเนินชีวิตนะครับ โดยความนอบน้อม ตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านะสุดท้าย แม่พระก็ได้รับสิ่งที่เป็นความหวังสูงสุดนะครับการที่พระเป็นเจ้าเทิดเกียรติพระนางเป็นพระมารดาของพระเป็นเจ้านะรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณแล้วก็เป็นราชินีแห่งเมืองสวรรค์เราซึ่งเป็นลูกของแม่เราก็หวังอยู่ตรงนี้ว่าเราก็สักวันหนึ่งเราก็จะต้องไปถึงตรงนี้
เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของช่วงเวลานี้ในปีแห่งพระพรที่เรามั่นใจว่า ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระคริสต์ทรงเป็นพลัง ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปความหวังนี้ ที่พระเจ้าประทานให้ จะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ของคนทุกคนที่พร้อมก้าวตาม
ปีศักดิ์สิทธิ์ของมิสังโคราชนะประกาศออกมาเลยว่าเป็นแนวทางอภิบาล แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นแผนการปฏิบัติงานประจำปีศักดิ์สิทธิ์นี้ของพวกเรานะแรกเลยก็คือกำหนดให้นะทุกวัด โรงเรียนองค์กรหน่วยงานสังฆมณฑลเนี่ยดำเนินงาน โครงการรักโลกรักเรานั่นก็คือต่อเนื่องจากปีรักโลกที่ประกาศไปแล้วเราก็เอาโครงการนี้มาทำต่อในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ทำเป็นรูปธรรมนะทำให้พื้นที่เขียวขึ้นอย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของพื้นที่ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแต่ละวัดแต่ละโรงเรียนแต่ละหน่วยงานที่เราจะสัมผัสในช่วงที่เราลงโคราชช่วงนี้เนาะเราก็จะเห็นสภาพ สิ่งที่เรากำลังดำเนินงานอยู่ในปีศักดิ์สิทธิ์นะครับในส่วนที่สองนั่นก็คือ ให้ จัดตั้ง กลุ่มเยาวชน ในแต่ละวัดแต่ละวัดต้องมีกลุ่มเยาวชนที่ได้จัดตั้งแล้วก็ดำเนินงานนะพระคุณเจ้าก็ให้ความสำคัญกับการอภิบาลเด็กๆและเยาวชนให้เยาวชนได้มีโอกาสที่จะได้เรียนคำสอนได้มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างดีมากยิ่งขึ้นในประเด็นที่สองส่วนประเด็นที่สามก็คงจะเป็นเหมือนกับทุกๆมิสังนะให้ส่งเสริมความเชื่อความศรัทธาของ บรรดาพระสงฆ์นักบวชแล้วก็สัตบุรุษเราก็จะเห็นว่ามีสังฆราชก็จะมีการเดินทางจาริกแสวงบุญทั้งส่วนของพระสงฆ์เองนะครับทั้งส่วนของนักบวชแล้วก็พี่น้องสัตบุรุษทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่พระคุณเจ้าเน้นนะให้ปฏิบัติเป็นรูปธรรมนะถ้าจะพูดย่อยๆก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติเป็นงานกิจเมตตานะเป็นงานที่เราปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในปีศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับนะหนึ่งก็คือนะการ เปิดโอกาสให้สัตบุรุษนะที่เขาห่างวัดไกลวัดนะได้เข้ามาแก้บาปรับศีลปฏิบัติศาสนกิจนะครับนะส่วนไฮไลท์ที่สำคัญในปีนี้อยากให้เป็นงานเด่นของสังฆมณฑลแล้วก็ ลงนโยบายให้พระสงฆ์นะครับได้ช่วยเหลือสัตบุรุษให้ได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมนะครับในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์มหากรุณนี้ก็คือการช่วยเหลือผู้ที่แต่งงานยังไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ประกาศออกมาแล้วแล้วเราพระสงฆ์ก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะติดตามสัตบุรุษในวัดของพวกเราแล้วก็นำพวกเขามา เข้าสู่ขั้นตอนต่างๆที่จะช่วยเหลือพวกเขาในการช่วยเหลือคู่สมรสที่แต่งงานยังไม่เรียบร้อยนอกจากนั้นก็จะมีประเด็นย่อยในงานจิตเมตตาการเยี่ยมผู้ต้องขังการให้อภัยกับสัตบุรุษที่อาจจะทิ้งความเชื่อไปในพระสังก็อาจจะมีตัวอย่างบ้างสัตบุรุษบางคนก็ห่างความเชื่อบางคนก็มีประเด็นว่าเออไปไปบวชเป็นพระภิกษุนะในโอกาสที่เราให้อภัยเป็นพิเศษเราก็ต้อนรับเขากลับขึ้นมานะครับถือว่าเป็นการให้อภัยแล้วก็การได้ วิญญาณของสัตบุรุษของเรากลับขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็จะมีส่วนของ พระสงฆ์เราก็อาจจะต้องเยี่ยมเยียนสัตบุรุษที่อยู่ห่างไกลนะครับเป็นงานอภิบาลของพวกเรานะครับ
ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระคริสต์ทรงเป็นพลัง ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปความหวังนี้ที่พระเจ้าประทานให้ จะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ของคนทุกคนที่พร้อมก้าวตาม
เรื่องการแสวงบุญในสังฆมณฑลนะครับ สิ่งที่ เรากำหนดขึ้นนะพร้อมกับการดำเนินงานในปีศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการแสวงบุญเนาะทางสังฆมณฑลก็ได้กำหนดนะวัดแสวงบุญของสังฆมณฑลเนี่ยเอาไว้หกวัดด้วยกันก็คือเริ่มต้นจากอาสนวิหารนะก็ซึ่งเป็นที่แสวงบุญอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็จะมีวัด นักบุญเทเรซาบ้านโนนแก้วนะซึ่งเราก็จะรู้ว่าคุณพ่อนิโคลัสจะเคยเป็นเจ้าวัดอยู่ที่นั่นนะมีวัดนักบุญยอแซฟบ้านหันซึ่งเราก็ทราบว่าคุณพ่อนิโคลัสก็จะ ถวายมิสซาแล้วก็ถูกจับที่วัดบุญยอแซฟวัดหัน จากนั้นเราก็มีวัดบุญญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงที่เขาใหญ่นะซึ่งหลังจากที่ท่านเป็นบุญญราศีแล้วเราก็มีสร้างวัดถวายเกียรติให้แก่ท่านนะที่เขาใหญ่นะพระคุณเจ้า ชูศักดิ์ก็ให้ความสำคัญกับการแสวงบุญสำหรับสัตบุรุษที่อยู่ห่างไกลเนาะนะบางคนก็อาจจะไม่สะดวกเดินทางมาเพราะว่าในสี่วัดนี้ก็จะอยู่ในเขตเขตของโคราชเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าก็ประกาศให้อีกสองเขตเนี่ยมีวัดแสวงบุญในแต่ละเขตเพื่อเอื้อให้สัตบุรุษได้มีโอกาสได้มาแสวงบุญ ก็จะมีที่วัดแม่พระคนกลางแจกจ่ายพระราชทานโคปราสาทเป็นเขต บุรีรัมย์แล้วก็มีวัดนบุญปาโลกลับใจที่แก้งเคราะห์เป็นเขตชัยภูมิสำหรับสัตบุรุษที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นก็มาจาริกแสวงบุญในปีนี้ครับ
ไฟแห่งหวังลุกโชนอยู่ในดวงฤดี เพลงบทนี้ขอมอบถวายพระองค์ แหล่งชีวิตที่นำพาชีวาดำรง บนทางตรงข้าหวังวางใจพระองค์ ชนชาติ
เราขอบคุณพระนะเป็นปีความโปรดปรานของพระเป็นเจ้า แล้วก็ปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นปีพิเศษที่เราจะเอื้อให้สัตบุรุษได้เข้าถึง พระเมตตาและการอภัยของพระเป็นเจ้าให้ได้มากที่สุด พ่อก็เลยให้ปีนี้ เป็นโอกาสที่เราเตรียมฉลองวัดเตรียมฉลองอาสนวิหารประจำปีซึ่งก็ตรงกับวันนี้ซึ่งเราจะเตรียมตีวานเตรียมจิตใจของสัตบุรุษนะนะก็เลยก็เมื่อเราคิดถึงปีศักดิ์สิทธิ์เราก็คิดถึงพระพรการอภัยพระคุณการุณที่เราจะได้รับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเย็นวันนี้เราก็จะเตรียมจิตใจของสัตบุรุษเป็นพิเศษนะเพื่อที่เขาจะได้รับสิ่งที่เป็นโอกาสดีๆแบบนี้นะครับเราก็จะเริ่มในพิธีในค่ำคืนนี้นะด้วยการแห่เข้าด้วยการสวดภาวนาเทเซ่นะแล้วก็ตั้งศีลมหาสนิทนะให้สัตบุรุษได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดแล้วก็มีโอกาสได้เตรียมจิตใจนะเมื่อตั้งศีลเสร็จแล้วเราก็จะมีวัจนพิธีกรรมศีลอภัยบาปนะซึ่งต้องขอบคุณคุณพ่ออันตนนะครับที่ได้ให้นะในการเตรียมวัจนพิธีกรรมศีลอภัยบาปในแบบที่สองซึ่งเราจะใช้ในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์นะครับสัปปุรุษในวันนี้ก็จะได้ แก้บาปในวันนี้ก็เตรียมจิตใจภายนอกเพื่อเขาจะได้มีบรรยากาศแก้บาปเราก็จะมีการให้เขาได้สวมชุดขาวมานะครับเป็นการแสดงออกภายนอกว่าเรามาชำระจิตใจเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เมื่อเขาได้ร่วมวัจกรรมศีลอภัยบาปแล้วนะครับเราโปรดอภัยบาปให้เขาแล้วเขาก็จะได้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณนะซึ่งในพิธีบูชาขอบพระคุณในวันนี้ก็จะถือโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษให้เขาได้รับศีลมาสนิทด้วยพระกายและพระโลหิต เขาได้ชำระจิตใจแล้วใส่ชุดขาวจิตใจเขาสะอาดแล้วเขาก็คงจะอิ่มใจที่ได้รับพระเยซูเจ้าหลังจากนั้นแล้วเราก็จะให้ได้สวดเพื่อที่จะรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์สิ่งที่เราจะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เนี่ยในข้อกำหนดของระเบียบการเนาะแล้วก็จะมีได้แก้บาปรับศีลนะครับได้สวดภาวนาในพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาแล้วเราก็จะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์จากนั้นก็มีพิเศษต้องขอบคุณทาง สังฆมณฑลกรุงเทพทางท่าแร่ด้วยนะปีนี้เราได้รับพระธาตุของท่านบุญญราศีทั้งแปดและเราก็เชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดนะให้สบุรุษได้มาเคารพได้มากราบไหว้วันนี้เราก็จะนำพระธาตุมาเพื่อที่จะนำมาให้สบุรุษได้เคารพได้จุดพระธาตุได้รับพระพรเป็นพิเศษ โรงเรียนหน่วยงานองค์กร ในส่วนของอารามนักพรตหญิงนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในสังฆมณฑลจากนั้นติดกับอารามนะก็จะมีบ้านผู้สูงอายุ